สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้องฝนคนดอยนะคะเนาะ วันนี้น้องฝนก็มาเที่ยวที่ทะเลนะคะเนาะ ตอนนี้น้องฝนอยู่ที่หัวหินค่ะทุกคน ใครอยู่แถวนี้บ้างนะคะ อันนี้มาครั้งแรกค่ะ น้ำใสมากนะคะ น้ำทะเล วันนี้ก็มากับพี่สาวนะคะ ก็มาพักผ่อนกัน แล้วก็ติดตามดูว่าน้องฝนเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆเลยนะคะเนาะ ด้านซ้ายด้านขวาของเราช่วงนี้ อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายๆเลยนะคะ แต่ยังไม่ร้อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ช่วงอากาศเย็นๆก็สบายๆนะคะ กับการเล่นน้ำเนาะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ น้ำมาไปทางซ้ายทางขวาเราก็จะเห็นผู้คนมากมายนะคะ มาเล่นน้ำทะเลอะไรตรงนี้ ช่วงนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ เราก็เลยจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะนะคะ น้ำใสมาก เมื่อกี้น้องฝนก็เห็นปูอะไรต่างๆนะ เมื่อกี้หลานไปจับปูได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกับไปถามพี่สาวกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาพากันมาเที่ยวทะเลครั้งแรกนะคะ ช่วงเย็นๆ น้ำกำลังซัดขึ้นนะคะเนาะ มาพักผ่อนนี่ก็คือแบบดีมากๆเลยนะคะเนาะ น้องฝนไม่ได้มาเล่นน้ำเล่นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นดีกว่านะคะ นี่หลานนี่ก็คือแบบไม่อยู่ตั้งแต่เมื่อกี้มาถึงเจอทะเลปุ๊บก็คือเล่นปั๊บเลยนะคะ นี่ เบลล่า เล่นสนุกคนเดียว อยู่คนเดียวนี่ โอ้โห คนเยอะมากเลยจริงๆอ่ะ นี่นะคะเนาะ ช่วงนี้คนเยอะมาก แล้ววิวคือแบบไม่ต้องพูดถึงนะคะ วิวสวยมากนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นๆ เป็นยังไงทุกคน วันนี้มาเที่ยวทะเลเป็นยังไงคะ สนุกมากค่ะ ได้แต่คำเดียว ดำมาก ดำปิ๊ดปี๋เลย เห็นแต่ฟางอ่ะ ตอนนี้มาหลายชั่วโมงแล้วนะคะเนาะ เหนียวมากเลยเนาะ ใช่ เหนียวตัว แต่น้องหลานคือเล่นน้ำคุ้มจริง ก็เดี๋ยวจะไปเข้าที่พักแล้วก็จะไปกินข้าวอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ไปแล้วทุกคน วันนี้ชมบรรยากาศดีๆในหัวหินนะคะ แล้วคืนนี้ฝากไว้ที่หัวหินค่ะ ก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ไม่รู้ว่าใครอยู่แถวนี้บ้างคะ ไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย